ตั้งแต่ดูบอลมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้ครับ คือปกติหากนักเตะสักคนจะพลาดลงสนามให้ต้นสังกัด สาเหตุหลักๆ ก็คงเป็นเพราะพวกเขามีอาการบาดเจ็บ ติดโทษแบน หรือกระทั่งเจออุบัติเหตุส่วนตัวอะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับมาเซโลแบ็กซ้ายชื่อดังจากค่ายเรอัลมาดริดหมอนี่อาจพลาดลงเล่นให้ชุดขาวในแมตช์กลางสัปดาห์ โดยเหตุผลว่าเขาโดนสุ่มชื่อไปเป็นอาสาสมัครเฝ้าคูหาเลือกตั้งซะอย่างนั้น โดยหากจะทำความเข้าใจเรื่องทั้งหมด เราคงต้องย้อนกลับไปยังปี 2011 หลังย้ายมาค้าแข้งกับมาดริดได้ 5 ปี มาเซโลผู้เป็นนักเตะนอกสหภาพยุโรป ก็ได้รับสัญชาติสเปนจากรัฐบาล การถือสัญชาติสเปนส่งให้มาเซโลมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าพลเมืองแดนกระทิงดุทุกประการครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดเรื่อง เพราะกฎหมายที่นั่นกำหนดว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคน มีโอกาสจะโดนเรียกตัวไปช่วยงานตามหน่วยเลือกตั้งได้ทุกเมื่อ ผ่านการคัดเลือกโดยวิธีสุ่มรายชื่อ โดยทุกคนที่ถูกเรียกจะได้รับค่าจ้าง 65 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 2,400 บาท ทางนี้ทางการสเปนเปิดช่องให้สามารถทำเรื่องผ่อนผันได้ แต่คุณจำเป็นต้องมีเหตุผลเพียงพอมารองรับด้วย ในวงการฟุตบอลลาลิก้าที่ผ่านมามีนักเตะโดนสุ่มชื่อบ้างแล้วครับ อย่างอียากี้วิลเลียมจากแอตเลติกบิลเบาและไอตอร์เฟอร์นันเดสของเลบันเต้เคยถูกเรียกตัวไปทำหน้าที่เฝ้าคูหาเลือกตั้งในปี 2015 และ 2019 ปัญหาคือวิลเลียมและเฟอร์นันเดสดันมีคิวลงสนามวันเดียวกับการเลือกตั้งพอดิบพอดี ทั้งคู่จึงได้รับการยกเว้นให้กลับไปแข่งฟุตบอลได้ตามปกติ ตัดภาพมายังปี 2021 คราวนี้ถึงคิวมาเซโลบ้าง สำหรับมาเซโลเขาต้องไปประจำการที่หน่วยเลือกตั้งสภาท้องถิ่นของเมืองมาดริดในวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม เคสนี้ต่างจาก 2 คนก่อนหน้านิดหน่อยครับ เพราะต้นสังกัดของมาเซโลมีคิวไปเยือนเชลซีถึงกรุงลอนดอนในคืนวันพุธที่ 5 พฤษภา นั่นหมายถึงวันเลือกตั้งจะไม่ตรงกับวันแข่งซะทีเดียวไทม์ไลน์จะไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณ 1 วัน นี่จึงเป็นเหตุผลให้มาเซโลไม่สามารถทำเรื่องผ่อนผัน และสุดท้ายเขาต้องไปทำหน้าที่อย่างเลี่ยงไม่ได้ ปัญหาคือแม้จะไม่ตรงกับวันแข่ง และมาเซโลต้องไปคุมคูหาในวันอังคารที่ 4 แต่ผู้เล่นมาดริดก็ต้องออกเดินทางจากสเปนไปอังกฤษในวันเดียวกันนั้นอยู่ดีครับ ผู้ได้เห็นภาพคือบอลแข่งวันที่ 5 พวกเขาต้องถึงลอนดอนตั้งแต่วันที่ 4 แล้ว โดยสถานการณ์เหล่านี้ในตอนแรกคาดกันว่ามาเซโลจะไม่มีชื่อติดทีมในเกมกับเชลซี แต่ล่าสุดซินาดินซีดานออกมายืนยันครับว่าสโมสรจะลงทุนจ้างเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวให้มาเซโลบินตามไปสมทบกับเพื่อนๆ หลังเขาเสร็จสิ้นภารกิจที่กรุงมาดริด สำหรับมาเซโลพักหลังเขาหลุดไปนั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ หากแต่การปฏิบัติของเรอัลมาดริดสะท้อนให้เห็นว่าแม้จะเป็นตัวสำรอง แต่คุณก็ยังสำคัญกับทีมนะ เอาจริงๆ เรื่องวุ่นๆทั้งหมดเกิดขึ้นก็เพราะมาเซโลดันเจอแจ็คพอตโดนสุ่มชื่อไปเฝ้าหีบเลือกตั้งล้วนๆ แต่มองอีกมุมเหตุการณ์นี้คือตัวอย่างที่ดีว่าภายใต้กฎหมายและหน้าที่พลเมือง ต่อให้คุณเป็นนักฟุตบอลระดับโลก แต่ทุกคนล้วนเท่าเทียมกันครับ